แขนซ้ายของเมกิซิสได้กลับมาเป็นปกติแล้ว ดูเหมือนมันจะมีพลังฟื้นฟูตัวเองได้ ทุกคนได้รู้สึกถึงบรรยากาศอันเย็นเยือกจากการปรากฏตัวของซาตานที่อยู่ในร่าง GO มันได้ดูดพลังเมกิซิสและโจมตีกลับด้วยลำแสง ซึ่งเป็นเอฟเฟกต์ของเมกิซิสนั่นเอง ไว้เห็นท่าไม่ดีจึงรีบตัดระบบประสาทที่เชื่อมต่อกับเมกิซิส การโจมตีของซาตานทำให้ดรบราวนี่ตกลงไปข้างล่าง ทันใดนั้นได้มีชายชื่อว่าชูลี่ ซึ่งเป็นคนของเซนอม ตัดเอาส่วนหัวของดรบราวนี่เก็บไว้ เพราะร่างกายของเขาเป็นไซบอร์ก และชูลี่ยังรู้อีกว่าอามิดาบะได้แอบแทรกซึมเข้ามาสืบข่าวเรื่องสปิริตไดซาตานได้เผชิญหน้ากับเมกิซิสอีกครั้ง ชูลี่ได้มาพบกับไว้ เขาบอกว่ามาเก็บส่วนหัวของด็อกเตอร์ตามคำสั่งของท่านคุจกุ ดูเหมือนว่าไว้จะไม่ได้รู้เรื่องนี้มากนัก เนื่องจากเป็นข้อมูลลับสุดยอดและชูลี่ก็จากไป ทันใดนั้นจีโอก็ได้เผชิญหน้ากับไว้ ดูเหมือนจีโอได้ฟื้นคืนสติกลับมาแล้ว เขาได้ปลดปล่อยสปิริตเข้าต่อสู้ชิงโจมตีก่อน และด้วยเทคนิคของไว้ที่เหนือชั้นกว่าจีโอจึงโดนเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียว ไว้เชื่อมระบบประสาทใช้เอฟเฟกต์ของโอพาสยิงลำแสงของเมกิซิสใส่จีโอ จีโอรวบรวมสตินึกถึงการฝึกของเขาที่ผ่านมาหลบลำแสงนั้นไว้ได้ ไว้ที่เห็นว่าทำอะไรจีโอไม่ได้ดังนั้น เขาได้ใช้ท่าไม้ตายโจมตีใส่จีโออีกครั้ง จีโอจึงโจมตีสวนกลับซัดไปที่หน้าของไว้ ไว้ที่กำลังเดือดดาลเขาได้ขยายโอพาสให้กว้างขึ้นโจมตีกลับ จีโอได้กระโดดขึ้นไปบนกลางอากาศ และถูกโอพาสของไว้วาร์ปทำให้ลำตัวของจีโอถูกปลายเขาของเมกิซิสเสียบ และไว้ก็ยังขว้างนัมเบอร์เซโร่โจมตีใส่จีโอ จีโอที่เข้าตาจนนั้น เขาได้ใช้พลังของซาตานสูบเอฟเฟกต์ของไว้ สลับร่างถูกปลายเขาเมกิซิสเสียบพร้อมทั้งโดนนัมเบอร์เซโร่ตัดแขนขาดตกลงมา จีโอนั้นได้รู้สึกปวดหัว เขารู้สึกว่ากำลังถูกความมืดชักจูงไป